ครับมาดูข้อยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าอะไรข้อนี้ณวินาทีที่สี่สิบข้อไหนไม่ถูกครับข้อนี้เราตอบอะไรกัน ข้อหนึ่งเพราะว่าอัตราจะมีสองแบบคืออัตราคิดเป็นช่วงกับคิดเป็นณจุดเวลาถ้าณจุดเวลาเนี่ยเราจับมาหารกันอย่างเงี้ยมันคือช่วงตั้งแต่ศูนย์ถึงสามถูกไหมศูนย์ถึงสี่สิบอ่ะนะอันนี้เป็นช่วงนะครับ ถ้าจะคิดเป็นจุดต้องทำไงต้องวาดกราฟแล้วตีเส้นสัมผัสแล้ววัด slope ใช่ไหม ซึ่งทำด้วยมือเนี่ย เพี้ยนต้องทำในคอม ข้อสองอ่ะ ข้ออื่นก็ถูกหมดอยู่แล้วเนอะก็เขาแทนค่าธรรมดานะ นี่ข้อนี้ครับ อัตราของจะเพราะว่าช่วงที่สองเนี่ย มันจะช้ากว่าช่วงแรกอยู่กี่เท่าครับ อันนี้ลบกันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม เวลาหกร้อยเท่ากันถูกไหมแปลว่าห้าเท่า ถูกต้องที่สุดก็คือช่วงแรกเป็นห้าเท่าของช่วงที่สอง ถัดมา ข้อยี่สิบสาม เขาบอกว่าอะไรข้อนี้ ขึ้นกับใครเดี๋ยวก็ดูถ้าดูคู่นี้นะครับก็ y กำลังสองถ้าดูคู่นี้ x กำลังหนึ่งถูกไหมครับ แปลว่าขึ้นกับใครบ้าง ขึ้นกับ y มากกว่า x ก็ตอบข้อสี่ ถัดไปข้อยี่สิบสี่ พลังงานก่อกำมันก็คือขึ้นภูเขาลูกแรกเลย A B C ถูกไหมครับ A บวก B บวก C ตอบข้อ หนึ่งโอ้ยชุดนี้มันง่ายเนาะ ข้อนี้ล่ะ ขึ้นกับความของใครบ้างดูคู่ไหนครับอันนี้ดู A เลยอันดับหนึ่ง ส่วนถัดมา ดูอันไหนวะ อันนี้รู้ C อันดับศูนย์แล้วก็สามกับสี่ B อันดับหนึ่งถูกไหมงั้นก็ขึ้นกับ A และ B เท่านั้น ชุดนี้ง่ายเลยน่าจะได้เต็มกันทุกคนเนาะ ชุดถัดไปครับชุดที่สามสิบหกชุดสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้เราจะไม่เสียเรื่องนี้เราจะไม่เสียเวลากับมันเยอะ ข้อนี้แหละมีปัญหา ทำได้ไหม งงไหมครับข้อนี้ใครนั่งพอร์ตกราฟบ้าง คือจะต้องมานั่งคิดอัตราเลยนะ อันนี้พี่ก็คิดเป็นสิบกำลังลบสองไปเลยนะครับเราตีอัตราขึ้นมาก่อนแล้วเราก็นั่งลบเวลาอันนี้สี่สิบนะทีละช่อง เจ็ดสิบ ห้าสิบ นี้ก็สามสิบใครทำงี้บ้างเราก็ไล่ไป แต่ถ้าเกิดอ่านช้อยก่อนจะรู้ว่าตอบข้อ ข้อไหนครับ ความเข้มข้นของ A มันลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันข้อนี้มันผิด แต่ถ้าใครไม่อ่านช้อย จะมาเช็คหนึ่งสองสามเนี่ยเสียเวลา แต่เช็คให้ดู ได้เช็คไหม อ่านเจอข้อสี่ก่อน แล้วถ้าเกิดให้เช็คข้อนี้ยากมากนะสมมติไม่มีช้อยนี้ช่วยสมมติช้อยนี้มันก็ยากเหมือนกัน สรุปต้องเช็คทุกข้อสวยไหม มาดูวิธีกันครับถ้าเจออย่างเงี้ยเธอลองคิดสิถ้าเธอจะเช็คยังไง เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงอ่ะนี่เวลาที่สิบแล้วที่เวลาศูนย์น่ะ ที่เริ่มต้นน่ะ ก็ไม่บอก แล้วจะรู้ไหมว่าครึ่งหนึ่งตรงไหน แต่ว่าเธอต้องหาณจุดเริ่มต้นก่อน จริงไหมครับอ่ะมาดูกันตรงนี้เท่าไหร่ครับเอาผลต่างเร็ว ศูนย์จุดศูนย์ เฮ้ยสองสามอันนี้ ศูนย์จุด สามสามอันนี้ศูนย์จุด สอง ศูนย์อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์แล้วเธอก็เอาเวลามาหารถูกไหมมันก็ได้เป็นช่วงๆอันนี้ ศูนย์จุดสองสามหารสี่สิบได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ห้าเจ็ดห้า อันนี้หารได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่เจ็ด ต่อมาอันนี้หารได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่อันนี้หารได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามสามถูกไหมครับ ได้นะเห็นไหมเห็นเห็นเห็นลำดับไหมว่าอัตรามันค่อยๆลดลงลดลงลดลง ใช่ไหมครับเดาได้ไหมว่าช่วงแรกควรจะประมาณเท่าไหร่ นี่มันสิบวิเองนะ ช่วงนี้มันน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ R มันน่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก น่าจะมากขึ้นหน่อยนึง ซึ่งคิดเลขออกมาแล้ว ตรงนี้สิบวิ ตรงนี้น่าจะเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้น่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก ถูกไหมครับซึ่งมันน่ามาจาก สองจุดศูนย์ศูนย์ ถูกไหมครับมันจะได้ต่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็หาออกมาปั๊บ เดาได้แล้วว่าเริ่มต้นที่สองงั้น มันสิบกำลังลบสองเลยนะงั้นตรงนี้ถูกไหม ถูกสิเพราะอันนี้คูณสิบกำลังลบสองอยู่ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งก็ต้องเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถูกไหมครับตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็น่าจะลงมาอีกนิดนึงอ่ะก็สองร้อยกว่าๆลองคิดดูก็ได้ว่าถูกไหมสองร้อยยี่สิบสี่ตรงนี้ก็ยี่สิบสี่วิถูกไหมครับตรงนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด อัตราก็หารไป ศูนย์จุดศูนย์แปด หาร ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สาม เจ็ดสิบสอง จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เออมันก็ประมาณประมาณเดียวกันน่าจะเป็นไปได้ มีโอกาสเป็นไปได้อัตราการสลายตัวของ A เฉลี่ย อันนี้เราต้องคิดละ เอาจากช่วงไหนดีครึ่งหนึ่งก็ได้หรือเอาจากที่มันมีก็ได้ครับเนี่ยจับลบกันหาร หารเวลาทั้งหมดมันก็จะได้ค่าเฉลี่ย ได้ประมาณนี้มั้ย ก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคตอบข้อสี่ นะเผื่อไว้เผื่อข้อสอบไม่มีช้อยช่วย ถัดมา ข้อยี่สิบเจ็ดข้อนี้ก็ เธอก็ดิฟมันใช่ไหมครับกลายเป็น อาร์ เอ เท่ากับ ดิฟตัวเล็กดิฟสี่ได้ศูนย์ดิฟ root t ได้ ลบหนึ่งส่วนสอง root t ที่เวลา t เท่ากับสี่ก็ แปลว่าที่เวลา t สี่เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นหนึ่งส่วน สอง root สี่ ก็หนึ่งส่วนสี่ ถูกไหมติดลบมันก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันลดลงแต่เขาไม่ได้ถามอันนี้หลอกเห็นไหม เขาถาม R อะไร อันนี้ที่เราได้คือ R อะไรครับ อาร์ เอ แต่เขาถามอัตราของปฏิกิริยาซึ่ง R ของปฏิกิริยาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง อาร์ เอ ถูกไหมเนื่องจากมัน มีเลขดุลอยู่ งั้นทำไงครับก็ต้องเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณอีกทีเป็นหนึ่งส่วนแปดตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะมีคนไปตอบข้อสองนะนี่อันนี้เป็นข้อสอบ ที่เคยออกมา ถัดมาข้อ ยี่สิบแปด ก็ดูไม่ยากเลยนะครับดูคู่นี้ก็รู้ว่า อันดับหนึ่งถูกไหมเสร็จแล้วดูคู่ คู่ไหนวะ ดูคู่นี้อ่ะก็จะรู้ว่าอันดับศูนย์ถูกไหมครับ แปลว่าอัตราเนี่ยขึ้นกับใครเท่านั้นครับ ขึ้นกับ A เท่านั้นงั้นข้อสองก็เลยผิดเพราะบอกว่าเป็นสัดส่วนโดยตรงกับ B จริงๆ B ไม่มีผลถูกไหมครับตอบข้อสองเลย ถัดมาข้อยี่สิบเก้า จากกราฟตรงนี้ครับจะรู้ว่า B เกิดเร็วกว่า A ถูกไหมครับ B ต้องเกิดเร็วกว่า A งั้นข้อไหนที่พูดว่า A เร็วกว่า B ก็ผิดถูกไหมครับ ข้อไหนที่พูดว่า A เร็วกว่า B ข้อหนึ่งอุณหภูมิ A สูงกว่า B เนี่ย A ต้องเร็วกว่าก็ผิดไปถูกไหมข้ออื่น B เร็วกว่า A หมดเลยตอบข้อหนึ่งอันนี้ข้อสอบแพทเพิ่งออกไป แล้วออกซ้ำสองครั้งด้วยนะ ในหกฉบับ ง่าย ต่อมาข้อสามสิบ อันไหนที่พูดถึงพื้นที่ผิวครับก็ต้องมีการต่างเฟสกันถูกไหม เผาไหม้ถ่านในอากาศก็คือคาร์บอนที่เป็น solid นะครับ กับออกซิเจนที่เป็นก๊าซถูกไหม อันนี้มีผลแน่นอนพื้นที่ได้ครับกอไก่ น้ำตาลละลายในกาแฟร้อนกาแฟเย็นเห็นไหมอันนี้คืออุณหภูมิไม่เกี่ยวกับพื้นที่ผิวก้อนกับน้ำตาลผง น้ำตาลทรายน้ำตาลก้อน อันนี้พื้นที่ผิวมีผลถูกไหม อันนี้เกี่ยวกับความเข้มข้นถูกไหมครับ เพราะว่าความดันสูงกับความดันต่ำก็คือความเข้มข้นของก๊าซงั้นตรงกับข้อใดมากสุดคือกและค ได้เนาะ เรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครเครียดนะเท่าที่ประสบการณ์พี่สอนมา จะมีไปเครียดตรงปริมาณสารมากกว่าตรงนี้ไม่เครียด แล้วก็มาเรื่องต่อไปของแข็งของเหลวก๊าซนะครับ